แรงงาน e7 สามารถเฮ็ดวีซ่าติดตามให้กับคู่สมรสและกับบุตรได้บ่สวัสดีค่ะ Life Story in Korea มื้อนี้พี่แก้วสิมาเว้าในเรื่องของวีซ่า e7 สู่ฟังเนาะจ้ะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยปกติแล้ววีซ่า e7 เนี่ยสิสามารถเฮ็ดวีซ่าติดตามให้กับคู่สมรสและบุตรที่ถูกต้องตามกฎหมายได้แต่ว่าช่วงนี้นี่มันมีกฎหมายพิเศษที่ทางตม.นี่เขาประกาศออกมาว่าสามารถสมัครเฮ็ดวีซ่า E7-C ได้โดยบ่มีผลสอบ TOPIK เนาะจ้ะยังบ่มีผลสอบยังบ่มีใบประกาศความสามารถทางภาษาเกาหลีเนี่ยก็สามารถสมัคร e7 ได้ซึ่งตัวนี้ก็สิได้วีซ่า e7 คือกันมีระยะเวลาในการพำนักอยู่เป็นวีซ่า e7 นี่ก็ในเกาหลี2ปีเนาะจ้ะแล้วในระหว่างเวลา2ปีเนี่ยก็ให้เฮาไปสอบให้มันได้แบบใบประกาศทางภาษาเนาะเฮาก็สิสามารถแบบต่อวีซ่า e7 ไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าภายใน2ปีนี่คันเฮาบ่สามารถสอบวัดระดับทางภาษาหรือว่าTOPIK 2กึบ2ได้เนี่ยเฮาก็สิ บ่สามารถต่อสัญญาได้โดยที่เฮาสิ มีโอกาสได้อยู่ต่ออยู่ในประเทศเกาหลีต่อได้อีก6เดือนเป็น2ปี6เดือนแค่นั้นเนาะจ้ะก็ถือว่าวีซ่าของเฮาสิ้นสุดลงก็ต้องกลับไปอยู่บ้าน และตัวนี้แหละที่พี่แก้วสิมาเว้าสู่ฟังว่า ในเรื่องของการยื่นวีซ่าขอให้คู่สมรสหรือบุตรเนี่ยเป็นผู้ติดตามเขามาอยู่ในประเทศเกาหลีเราได้เราก็สามารถเฮ็ดงานเป็นแรงงานทั่วไปในประเทศเกาหลีได้เนี่ยวีซ่าตรงนี้ที่เป็นวีซ่าพิเศษเนี่ย ที่บ่ทันได้บ่มีผลสอบบ่สามารถสิเฮ็ดแบบนั้นได้เนาะจ้ะบ่สามารถสิยื่นวีซ่าขอผู้ติดตามได้บุตรภรรยาถูกต้องตามกฎหมายไม่สามารถติดตามเข้ามาได้ไม่เหมือนกับ e7 ทั่วไปที่แบบมีใบประกาศรับรองทางภาษานี้แล้วสำหรับผู้ใดที่สงสัยอยากเปลี่ยนวีซ่า e7 แล้วก็อยากพาครอบครัวเขามาอยู่นำกันเนาะจ้ะแล้วมาเฮ็ดงานซอยกันจังซี่มันก็อบอุ่นแม่นบ่ล่ะได้อยู่นำกันพร้อมหน้าพร้อมตาพร้อมอันนี้พี่แก้วก็สนับสนุนมากๆเลยแต่ก็ต้องศึกษาละเอียดให้มันดีเนาะว่า ตัวใดเฮ็ดได้ตัวใดเฮ็ดบ่ได้เนาะจ้า สำหรับคลิปนี้พี่แก้วก็นำมาฝากกันสั้นๆส่ำนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Life Story in Korea ให้พี่แก้วนำแน่เด้อจ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ